ดูรถเสริมหล่อก่อน โอ้ผมนึกว่ามันพังกว่านี้นะ มันก็แทบจะไม่ได้พังเลยนะ
อืม มันมันบุบเข้าไปไงช่วงที่ว่ามันตกอ่ะ
มันก็ดัดคืนได้เนาะ
อืมแต่มัน
อย่ายกสูงเลยเดี๋ยวยกหัวมามันติดพี่ต่อไม่ยกหัวดู
อืมมันได้ระดับของมันพอดี
เหรอมันพอดีตอนนี้บอก
น็อตมันพอดีไง
อยู่กับช่องซุปเปอร์บอร์ดนี่ ดูรถเขียวเสริมหล่ออันนี้บางฝุ่นหน้าไม่ใส่คืนบอก
ไม่ใส่แล้ว
<laughs>
บางหม้อน้ำ
เออฝุ่นจุด มันต้องขยันจริงๆ
โอ้โหเป่าไม่ไหวเลย
ใส่กันชนไปรอเลย แล้วก็ตาบเกลียว ตาบอย่างอันนี้นี่ตาบอย่าง
กำลังตามอยู่
ตาบเกลียว เฟืองท้าย กี่ตัวมันเสียกี่ตัว
สอง สามตัวนะ
สามตัว นี่ อยู่บ้านก้านเหลืองเนาะ เจ้าซุปเปอร์ร็อกก็ เสริมแหนบแหนบหักแล้วก็ จะเสริมแหนบใหม่ด้วย ก็เราก็จะเสริม ตัวที่สาม ได้ดูฝั่งที่มันหัก นี่ก็สภาพวิ่งงานปากบ่อมา มีแต่ดินเหนียวเลยจะล้างออกไหมนี่ สามวันแล้วไม่ได้ล้าง แห้งแล้ว นี่ อันนี้คือฝั่งที่มันหัก ฝั่งที่มันหัก หักแหนบเสริมแหนบรองตัวบนนะ ที่มันหักแล้วเราก็จะเปลี่ยนตัว ตัวนี้แล้วก็ เสริมตัวล่างนี้ เสริมตัวล่างเท่ากับเปลี่ยนแหนบสามตัว อยู่ ช่างบ้านก้านเหลืองนะ จอดมาสามวันแล้ว ก็ไม่ได้ซ่อมสักที อ่ะเดี๋ยวจะให้ช่างเขาถอดแล้วเราก็ ไปซื้อแหนบมา ซื้อแหนบมาเปลี่ยน สภาพรวมๆโอ้แซะดินออกบ้างนี่ตรงนี้นี่ ไม่ใช่จะขับอย่างเดียวนะ มันก็ต้องดูว่าตรงไหนมันติดเนี่ยดินดินติดซอก ซอกล้อดู เอาออกไหมนี่แข็งอย่างนี้เลยนี่ แก้มยางเสียหมด กระทะเสียหมดถ้าเราไม่แซะ แก้มยางเลยมันถูอะไรเจอดินเหนียวแล้วมัน มันติด ฝาท้ายนี่ก็ เจาะใส่น็อตแล้ว ก็เหลือตัวหนึ่ง ยังไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันยังไม่ขาด เนี่ยเห็นไหมรวมเลย เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีดินติด อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา จะไปซื้อแหนบก่อน ซื้อแหนบแล้วรอ มาให้ช่างเปลี่ยนดู มันน่าจะสูงกว่าเดิมประมาณ หน่อยหนึ่ง ก็ดูว่าเราจะใส่ตัวรองหรือเปล่าน่าจะไม่ได้ใส่ หม้อน้ำก็ยังเดือดเหมือนเดิม น่าจะต้องถอดบังฝุ่นหน้าออกแล้ว ไม่ใส่แล้วดูแลยาก หม้อน้ำตันหมดแล้ว ผมดูแล้วเมื่อเช้า ไม่มีลมผ่านเลย เพราะว่าหม้อน้ำมันไม่ค่อยได้เป่า ก็ฝุ่นมันหนา ดูดูแข็งหมดแล้ว โอ้ยมัน รอยดินตกใส่นะ มันถลอกแล้วมันดินเหนียว แล้วก็มันเป็นกรด ให้ดูด้านหน้า อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว เรามาอัปเดตตอนที่เปลี่ยนเสร็จแล้ว